สวัสดีครับ เอฟ ซี และผู้ติดตามนะครับ ทางช่องทางเรียวของ Facebook แล้วก็ ยูทูป นะครับ วันนี้ได้โอกาสจะมาวัดปากแหวนให้ดูนะครับ อันนี้ pcx สองพันสิบแปด นะครับ ลูกสูบ เสื้อ ตามค่ามาตรฐานนะครับ จะได้ไม่ต้อง ใช้ความรู้สึกว่า อันนี้แน่นไป อันนี้หลวมไปนะครับ เป็นตัวเลขเป็นแกนกลาง อิงตามตัวเลข แต่ถ้าคนไหนประสบการณ์เยอะๆแล้วก็ ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ถ้าเขาจบงานได้นะครับ ค่าตัวนี้นะครับ ปกติ อันนี้คือ ค่าที่จะต้องซ่อมแล้วนะครับ ถ้าเราวัดได้ตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆหลวมนั่นแหละ ค่าปกติ แหวนตัวบนนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้า หน่วยเป็นมิลนะครับ แหวนอัดตัวที่หนึ่ง แหวนอัดตัวที่สองนะครับ ก็ มันจะมีสอง สองตัวนะ แล้วแต่ว่า เราเบิกลูกสูบ เบิกแหวนมาได้รหัสไหนมานะครับ มันจะเป็นรหัสแรกก็คือเป็นตัว สอง อาร์ สอง อาร์ ศูนย์จุดสามแปด ถึง ศูนย์จุดห้าสอง นะครับ ส่วนตัว สอง ที ก็ ศูนย์จุดสามแปด เหมือนกัน แล้วก็ ศูนย์จุดสี่แปด ค่าตัวนี้เป็นค่าที่จะต้องซ่อมละ จะต้องเปลี่ยน ส่วนแหวนกวาดน้ำมัน ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดเจ็ด เดี๋ยวตัวนี้ผมจะลองมาเช็ค ให้ดูว่า เนี่ย คว้านมาเนี่ย ไม่ใช่คว้านดิ ตัวนี้เสื้อเบิกใหม่นะ เสื้อเบิกใหม่ ว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ เดี๋ยวดูก่อน มันจะมี อ่า ตัวนี้ หนึ่ง อาร์ เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันเห็น อ่า นี่ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อาร์ อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ สอง อาร์ ตัวที่สองนะครับ ส่วนไอ้ตัวเล็กๆ เล็กๆเนี่ยเป็นแหวนกวาดน้ำมัน แหวนกวาดน้ำมันใส่ตัวไหนก็ได้นะครับ ไม่ ไม่เป็นไร พลิกหน้าพลิกหลังก็ได้ครับ ก่อนอื่นเอาตัวแรกก่อนแล้วกัน ตัว หนึ่ง อาร์ ใส่เข้าไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้า นะครับ หนึ่ง อาร์ เราใส่เข้าไปเนี่ย เราอาจจะ กดไม่ดีนะครับ แล้วก็เอาลูกสูบเนี่ย ดันเข้าไป มันจะได้เสมอนะ ทีนี้มันจะมีช่องว่างอยู่ เราก็ใช้ เห็นไหมช่องว่าง ข้างล่างอ่ะ ใช้เวอร์เนียนะครับ วัด ค่าอยู่ สิบถึงยี่สิบห้า สิบถึงยี่สิบห้า สิบตัวไหนสิบตัวไหน อ่ายี่สิบห้าสีทองนะครับส่วนสิบ สิบตัวนี้ นี่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้า อยู่ในค่ามาตรฐานที่โรงงานกำหนดนะครับแต่ถ้า ศูนย์จุดสามห้า คือหลวมเรามาสอดดู ถ้าอยู่ในค่านี้ก็ถือว่าผ่านปกติ อันนี้ของใหม่ ผมจะสอดดูว่า มันจะได้เท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สอดเข้าพอดีพอดีนะครับ ศูนย์จุดสองห้า สอดไม่เข้านะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่า ศูนย์ จุด อะไรดี หนึ่งสาม จะเข้าไหม อ่าเจอแล้วนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิลนะครับผมจะลองสอดดูมันจะเข้าไหม เข้าได้นิดเดียวนะครับคือฝืดๆอ่ะ ก็แสดงว่ามันก็ยังอยู่ในค่านะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้า นะครับคือมาตรฐานของโรงงานแล้ววัดดูแล้วมันก็มาตรฐานจริงๆ เอาที่เบอร์ใหญ่กว่านี้เข้าไปก็ ใส่ไม่เข้านะครับ ใส่ไม่เข้าสังเกตดูด้วยตานะครับ มีช่องว่างอยู่ นิดหนึ่งนะครับ นะเออนั่นแหละนั่นแหละนิดหนึ่งนี่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ นี่คือค่ามาตรฐานและนี่คือเสื้อใหม่ ลูกใหม่ แหวนใหม่ด้วย ก็ประมาณนี้นะครับระยะ ปากแหวนอันนี้ตัวแรกเดี๋ยวว่าตัวสอง ตัวสองก็ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหมือนกันตัวสองเนี่ย ตัวศูนย์จะมีสองรหัสนะอ่าตัวสอง ศูนย์จุดสามแปด ศูนย์จุดสามแปด ถึง ศูนย์จุดห้าสอง เดี๋ยวหาตัวสองก่อน มันจะมี สอง อาร์ กับ สอง ที เดี๋ยวผมดูตัวนี้ก่อนมันได้รหัสอะไรมา เป็นรหัส สอง อาร์ นะครับ สอง อาร์ ใส่เข้าไป สอง อาร์ เขาบอกว่าไง สอง อาร์ เขาบอกว่า ศูนย์จุดสามแปด ถึง ศูนย์จุดห้าสอง ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะครับ เมื่อกี้ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่า นี่ ศูนย์จุดสามแปด เนี่ย ห่างกว่านะครับ เห็นไหม สเปคเขา ศูนย์จุดสามแปด ถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์ ห้าสอง ศูนย์จุดสามแปด แล้วเรามาหาก่อน เจอแล้วนะครับ ศูนย์จุดสามแปด มิลถึง ศูนย์จุดห้าสอง นะครับ ก็ไม่ต้องไปเสียบถึง ศูนย์จุดห้าสอง หรอก ผมว่าเสียบแค่สองใบก็ไม่เข้าละ เอา ศูนย์จุดสามแปด ก่อนแล้วกัน มัน พอดิบพอดีจริงๆนะครับ นี่คำว่ามาตรฐานนี่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาต้องมีเครื่องมือที่ทันสมัยมากนะครับ ในการขัดการคว้านนะครับ ไม่งั้นออกแบบรถมาไม่ได้นะครับ นี่ ค่าเป๊ะมาก ศูนย์จุดสามแปด เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเอา ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ใส่เข้าไปใส่ได้ไหม
เหมือนครูเอกยอด
ได้นิดนึงครับ ได้ครึ่งหนึ่งได้แบบฝืดๆนะครับ ก็ยังอยู่ในค่านะครับ ค่ามันบอกว่า ศูนย์จุดสามแปด ถึง ศูนย์จุดห้าสอง ก็คือตามมาตรฐานที่เขาระบุมาเลยนะครับ ต่อมาเหลืออะไร แหวนกวาดน้ำมัน ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ตัวนี้จะตัวเล็กหน่อย เสียบเข้าไป ศูนย์จุดสอง หาเจอแล้วนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ แหวนกวาดน้ำมันนะครับ
หมื่นหนึ่งลงทุนไปแล้ว
แหวนกวาดน้ำมัน
พันสี่
โอ้มันช่างได้มาตรฐาน มันช่าง พอดิบพอดีจริงๆนะครับ ก็ตามมาตรฐานที่เขาบอกมานะครับ แน่นอนจริงๆ ทีนี้ นี่ผู้ นำเสนอแล้วนะครับว่า ลูกสูบ มันก็ไม่ได้แน่นขนาดนั้น มันมีช่องว่าง ปล่อยตกนะครับ ปล่อยตกอยู่ ระยะปากแหวนก็มีมาตรฐานคอยกำหนดอยู่ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องไปกังวลนะครับ ว่าเฮ้ยหลวมประมาณนี้ ควันจะไหลไหมจะทนไหม คุณดูรถเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ ห้าปี บางคันสิบปียังไม่พังยังไม่ควันไหลเลย ถ้าน้ำมันเครื่องไม่แห้งนะครับ คือเขาออกแบบเขาคำนวณมา มาแล้วนะครับ ว่าเนี่ยมันโอเคแล้ว มัน เวลาเราไปคว้านลงกลึงมาเนี่ยเราไม่ต้องไป คือพูดง่ายๆไงเดียว เลิกกลัว เลิกกลัวได้แล้วว่าเฮ้ยหลวมไปไหมมันใช้ได้ไหมอะไรเงี้ย ครับมาคุยกันด้วย ค่ามามามาตรฐานคุยด้วยตัวเลข มันก็ เป็นแกนกลางที่สื่อสารกันได้นะครับจะได้ไม่ต้องไปเถียงกันนะครับก็บางทีก็เถียงกัน ส่วน ในแหวนหนึ่งชุดเนี่ย แหวนอัดตัวที่หนึ่งตัวที่สองเนี่ย ตัวนี้เป็นแหวนพูดง่ายๆแหวนกำลังนี่แหละ สร้างแรงอัดไม่ใช่สร้างแรงอัดเลย มันก็เป็นตัวรีดแรงอัดขึ้นไปเป็นจังหวะอัดนั่นแหละ กำลังอยู่ที่สองตัวนี้ ส่วนไอ้ตัวน้อยๆเนี่ยแหวนกวาดเนี่ย ตัวนี้คือกวาดน้ำมันที่ มันขึ้นไปหล่อเลี่ยงหล่อลื่นนะครับ เนี่ยเวลาอยู่ในรถมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้มันจะมี บางรุ่นนะครับมันจะมีออยเจ็ต ฉีดเข้ามาใต้กระโปรงหรือจะเป็นระบบวิทยาศาสตร์รถออโต้ก็คือพูดง่ายๆน้ำมันจะเข้ามาในนี้ แล้วมันจะทะลุออกรูเห็นไหมทะลุออกรูนี้ ทะลุออกรูนี้ปุ๊บมันก็คอยชโลมน้ำมันเครื่องก็ชโลมหล่อลื่นทีนี้เวลาจังหวะลูกสูบเลื่อนลงเนี่ย ไอแหวนตัวน้อยๆเนี่ยแหวนกวาดมันจะต้องกวาดน้ำมันลงมา ไม่ให้มันขึ้นทะลุขึ้นไปในห้องเผาไหม้ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันหลวมมันติดขัดด้วยเขม่ามันดีดตัวออกมาไม่เต็มที่ มันก็รีด รีดน้ำมัน ที่ผนังกระบอกสูบเนี่ยลงกลับมาไม่ได้พอลงกลับมาไม่ได้มันก็ทะลุขึ้นไปทะลุขึ้นไปก็ ทำให้เกิดควันขาวออกมา แต่จะเกิดมากเกิดน้อยอันนี้ก็แล้วแต่ว่ามันหลวมมากหลวมน้อยนะครับ ทีนี้ ก็ไม่ใช่อยู่ที่แหวนตัวเดียวอีกแหละ จะอยู่ที่ผิวพื้นผิวของกระบอกสูบด้วยว่า เรียบดีไหมเป็นเส้นไหมถ้าเป็นเส้นรอยยาวแน่นอนว่า เส้นตัวเนี้ย มันจะต้องลึกกว่าแหวนอยู่แล้วพอมันลึกกว่ามันก็ทะลุร่องแหวนขึ้นมาได้ก็จะทำให้เกิดควันนะครับ ก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับอันนี้การวัด ปากแหวน ของใหม่เทียบกันนะครับแล้วก็จากการที่ สาเหตุของควันไหล ไหลเพราะอะไร ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันนะครับขอจบคลิปไว้ เท่านี้นะครับสวัสดีครับ